มาติดตามรายงานผลการแข่งขัน โมโต จี พี สนามที่สองกับ Motorsport Live ครับช่วงของ Race Day มีขึ้นในคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับที่ปอร์ติเมาครับ อัลการ์ฟอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตแล้วครับ เป็นสนามที่ยากมากนี่คือ grid ครับ pole เป็นของบัสเซียนินี่ขนาบข้างด้วยมาริเบียเลสแล้วก็ฮอเก้มาตินครับเบียเลสชนะการแข่งขันในรอบ sprint เมื่อวานนี้นะครับ แถวที่สองมีฟรานเชสโกมานาย่าครับตามด้วยแจ็คมิลเลอร์แล้วก็มาโกเบเซคีครับนี่คือสองแถวแรกครับ เบียเลสจะสร้างจุดเปลี่ยนได้ไหมใน race ก็ต้องมาติดตามกันดูรวมถึงแจ็คมิลเลอร์ด้วย นะครับขณะที่เปโก้แชมป์โลกสองสมัยนั้น ได้ออกตัวจากแถวที่สองครับเมื่อวานเองก็ไม่สามารถขึ้นโพเดียมในรอบ sprint ได้ครับเป็นงานยากของเปโก้เหมือนกันครับ แถวที่สามมีเปโดคอสตาครับ rookie จากแกสแกสเทคชวาครับขนาบข้างด้วยมาร์คมาเกสแล้วก็ฟาบิโอกวาตาราโรครับ แบดบินเดอร์อยู่ grid ที่สิบ สิบเอ็ดเป็นเล็กซ์รินครับ grid ที่สิบสองเป็นอีกหนึ่งอเล็กซ์ครับนั่นคืออเล็กมาเกส grid ที่สามอเลสเอสปาการโรครับสิบสี่เป็นฟาบิโอดิเชียนันโตนิโอสิบห้ามิเกลริราครับสิบหกราอูเฟนเดส สิบเจ็ดฟรานโกมอเรลลี่ครับ grid ที่สิบแปดเป็นของออกุสโตเฟรนันเดส นี่ครับ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองครับเป็นของ Honda หมดเลยครับมาเรียงกันตรงนี้ครับสี่ grid สุดท้ายซาโก้เมียทากะนากามิแล้วก็ลูก้ามารินีครับ ตัวเลือกยางครับ นักแข่งสามคนในแถวหน้าครับใช้ hard medium เหมือนกันเลยผู้ชนะปีที่แล้วเป็นเปโก้ครับปีสองพันยี่สิบสองเป็นฟาบิโอกาตาโร่ครับ นี่ครับ ช่วง warm up ออกมา ก็เป็นช่วงของการไล่ทำอันดับแล้วครับ race start ครับ เปิด คันเร่งออกมาฮอเก้มาตินขึ้นมาได้ก่อนเลยครับ แล้วก็ตามด้วย เอเนบาเซนี่ครับมาร์คมาเกสเองจังหวะออกตัวเนี่ยเหมือนโดนทางด้านของเปโก้บัญญานั้นปิดอยู่ก็พยายามจะสอดแทรกขึ้นมา ล้มไปก่อนคนแรกครับฟรังโกมอร์บิเดลลี่ครับแล้วก็ตามมาอีกคนหนึ่งในรอบถัดมาครับอเล็กมาเกสที่โค้งห้าครับ จะเอาไปลุยต่อครับอเล็กมาเกส ในรอบที่สองเนี่ยครับ โค้งห้าเป็นโค้งลงเขามาครับ grip ยังไม่มา เปโดรคอสตาร้อนแรงจริงครับไล่บี้ขึ้นมากับทางด้านของแบดบินเดอร์ครับ มาร์คมาเกสไล่ตามฟรานเชสโกบัญญาย่าอยู่ hard medium เหมือนกันครับ นี่ครับ โอเคมาตินก็ นำอยู่แล้วครับแล้วคนนี้ออกจากการแข่งขันไป นั่นคือทางด้านของราอูเฟรนันเดส แล้วดูตรงนี้ครับ แซงขึ้นมาจนได้ครับเปโดรคอสตาผ่านแบดบินเดอร์ขึ้นมาแล้วก็ไล่กวดมาร์คมาเกสต่อครับ ร้อนแรงจริงแล้วขยับผ่านขึ้นมาด้วยครับ เปโดรคอสตา ถือว่าทำผลงานได้จริงๆครับแล้วดูกลุ่มบรรดาของเดอะเพียเรอร์กรุ๊ปแล้วก็ เค ที เอ็ม ครับได้เฮเลย เปโดรคอสตาขึ้นมาท้าทายกับเปโก้บานาย่าครับ แซงผ่านขึ้นมาได้แต่จังหวะนี้เนี่ยเปโก้เองก็พยายามจะปิดแล้วครับปิดได้ครับจังหวะนี้ ช่วงกลางการแข่งขันครับ ฮอเกมาตินครับ ช่วงเหลือสิบรอบเนี่ยกด fastest lap ครับเร็วขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ นี่ครับแล้วดูการใช้ยางของเปโดรคอสตายางหน้าฝั่งขวาได้หมดไปแล้วนะครับ กรอบจริงๆการโดดเนินของฮอเกมาตินครับอเล็กมาเกสไม่ไหวครับ สุดท้ายต้องกลับมาที่ pit ครับ นี่ครับช่วงเหลือหกรอบสุดท้ายเปโดรคอสตาบุกอีกครั้งหนึ่ง จังหวะนี้ครับ แซงผ่านขึ้นไปบานนิดนึงครับ ตบปิดเข้ามาโค้งซ้ายแล้วก็ขึ้นมาได้ครับเปโก้จะตามเข้าไปปิดแต่ไม่ไหวแล้วครับ ทำให้เปโดรคอสตาขยับขึ้นมาอยู่อันดับสี่เปโก้ตกมาอยู่อันดับห้าแล้วก็มาร์คมาเกสอันดับที่หก นี่ครับชิงกันอันดับตรงนี้ครับ สอดในเข้ามา ห้ารอบสุดท้ายมาร์คมาเกสบุกหนักครับเห็นเปโดรคอสตาผ่านฟรานเชสโกบาเนย่าไป แล้วมาร์คสอดในครับ จังหวะจะเดินคันเร่งมาโดนเอาคืนครับ เปโก้ไม่ยอมอ่ะ ยังคงปิดไว้ได้แล้วมาร์คมาเกสผ่านมาได้ตรงนี้ครับช่วงสามรอบสุดท้าย แล้วเป็นไงครับ จังหวะนี้ พอสอดเข้ามาปุ๊บเปโก้สอดในคืนครับไปเจอกันที่จุด apex ล้มลงไปทั้งคู่ครับช่วงสามรอบสุดท้ายโอ้โห เอารถขึ้นมาขี่ต่อครับ มาร์คมาเกสเนี่ยครับพุ่งเข้ามาตรงนี้ เบาขวางมาบานออกมานิดหน่อยครับจังหวะจะกลับเข้ามาที่ลายครับเปโก้บาเนย่าไม่ปล่อยครับเดินคันเร่งมา มาร์คมาเกสก็กลับมาพอดีเจอกันครับ โค้งห้า แล้วที่น่าเสียดายจริงๆคือมาลุยเบียเลสครับ จะได้ขึ้นโพเดียมอยู่แล้วอ่ะรถมีปัญหาครับในโค้งแรกรอบสุดท้าย ต้องออกจากการแข่งขันนะครับแล้วก็เป็นคนนี้ครับฮอเก้มาติน วันนี้ยอดเยี่ยมจริงครับม้วนเดียวจบ สุดจริงครับ บาเซนี่อันดับสองครับ และคนนี้ครับเปโดรคอสตา ได้ขึ้นโพเดียมครับโอ้โหร้อนแรงจริงเด็กคนนี้ โชคดีด้วยแต่ว่าต้องชื่นชมว่าเขาขี่ดีจริงๆครับในวันนี้ โชเซ่มูรินโญ่ อดีตผู้จัดการทีมของหลายทีมดังระดับโลกแล้วครับมาโบกธงหมากรุกครับ มาตินบินเข้ามาเลย คอสตาอันดับสองอันดับสามครับได้ขึ้นโพเดียมครับ มาร์คมาเกสเอารถขึ้นมาแข่งต่อได้อะแต่ว่าไม่มีแต้มครับ ตามเข้าป้ายในอันดับที่สิบหกครับ เปโก้ก็นี่ฮะ ไม่ไหวนี่จังหวะ replay ของ มาริเบียเลสนะครับอืมก็น่าเสียดายครับกำลังจะได้ขึ้นโพเดียมอยู่แล้วเชียว มากลับมาที่ pit ก็ถือว่าน่าเสียดายครับเบียเลสเองก็เนี่ยแหละครับเสียดายเหมือนกันอดขึ้นโพเดียมครับ มาดามนาเดียก็มาปลอบใจมาร์กเลยครับมาบอกเออโอเคไม่เป็นไรครับเกมการแข่งขันต้องมีอยู่แล้ว โพเดียมครับในวันนี้มาร์ตินชนะครับ ตามด้วยบาเซียนี่อันดับสองเปโดรคอสตาอันดับสามครับ อันดับที่สี่เป็นบินเดอร์ครับห้าแจ็คมิลเลอร์อันดับที่หกมาโกเบเซกี้ เจ็ดเป็นฟาบิโอ ควาตาราโรครับอันดับที่แปดอาเลสเอสปาโรอันดับที่เก้าครับ มิเกลเลราเจ้าถิ่นไล่ขึ้นมาตรงนี้ครับแล้วก็อันดับสิบเป็นของฟาบิโอดิจิอันนันโตนิโอ ก็น่าเสียดายตรงที่มาร์คมาเกสแล้วก็เปโกมานาย่านั้นไม่สามารถที่จะทำผลงานที่ดีที่สุดได้ครับ กลายเป็นไม่มีคะแนนไปทั้งคู่ครับ